สวัสดีค่ะ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้พบเจอกันที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ แนะนำสินค้าของเรานะคะ วันนี้จะมีเป็นตัว เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะนำมาจัดโปรโมชั่น มีส่วนลดทันที สองหมื่น บาทนะคะ ปกติราคาจะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ดาวน์ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้ให้ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ สามหมื่น บาทแค่นั้นเองนะคะ เรามาดูสภาพรอบนอกกันนะคะ รถยังสวยอยู่นะคะ ระยะขับเคลื่อนตัวรถปกติดีทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกนะคะ ระยะขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะคะ เกียร์เดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ตามปกตินะคะ ใบมีดดันดินยกลงขึ้นลงง่ายนะคะ ตัวนี้ ยางหน้ายางหลังสภาพดีนะคะ สีเดิมทั้งคันด้วยนะคะคันนี้นะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ขาวนะคะ เปิดราคาที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ วันนี้ให้ลูกค้าดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สามหมื่น บาทแค่นั้นเองนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นแถมให้นะคะ ใบดันหน้าผานหลังนะคะ ส่วนตัวรถนะคะทางร้านปรับสภาพให้รอบคันนะคะ ในส่วนที่สีถลอกนะคะ หรือว่าอะไหล่ตัวไหนที่ชำรุดสึกหรอแตกหัก ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ในราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ดาวสามหมื่น บาทนะคะ มีรับประกันหลังการขายบริการจัดส่งถึงบ้านนะคะ ถ้าไหนสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มเปิดทำการทุกวันค่ะ